เพศไหนที่มันจะทำให้เราแบบว่าพ้นทุกข์ได้เร็วกว่ากันมีไหม
เอาแน่นอนก็ต้องเป็นเพศนักบวชอยู่แล้วเพราะว่า ฆราวาสมันเป็นที่มาแห่งธุลีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเป็นที่มาแห่งธุลีมันคับแคบอาจารย์เบียร์เวลาอาจารย์เบียร์เขาสอนลูกศิษย์เขาใช่ไหมในมุมที่เขาไม่วีนแล้วกันเนาะในมุมที่เขาสอนแบบธรรมะแบบจ๋าๆอาจารย์เบียร์ก็จะยกพุทธพจน์อันหนึ่งที่อาจารย์เบียร์จะพูดบ่อยมากว่า <coughs> ฆราวาสมันเป็นทางคับแคบมันเป็นทางมาแห่งธุลีอย่างเราเนี่ยเราต้องทำมาหากินทุกวันหัวเราจะคิดแต่ว่าวันนี้เราได้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
เงินพอใช้หรือเปล่าสิ้นเดือนมาเราจะเอาเงินที่ไหนใช้นอกจากเรื่องการหาทรัพย์และเราจะต้องบริหารครอบครัวอีกถ้าเป็นคนที่มีลูกมีสามีเราจะดูแลสามียังไงให้เขาพอใจจะดูแลลูกยังไงให้ลูกเติบโตไปเป็นคนที่มีคุณภาพเรื่องการศึกษายากมาก ไอ้เรื่องที่มันจะไปคิดเรื่องการพ้นทุกข์อ่ะหนูคิดว่ายากมาก
อืม
แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถเป็นกัลยาณปุถุชนที่ดีเลยไม่ได้นะคะไม่ใช่เพราะว่าถ้าเทียบกันจริงๆในสมัยพุทธกาลน่ะพระอยู่บ้านก็มีไม่น้อยนะคะ
อือฮึ
พระอยู่บ้านมีเยอะมากคำว่าพระในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าภิกษุ ไม่ได้หมายถึงว่าภิกษุไม่ได้หมายถึงว่าผู้ เป็นอนาคาริกออกบวชไม่มีเรือนนะคะแต่ว่า <coughs> ในมุมที่หนูพูดเนี่ยหนูหมายถึงพระที่เป็นพยบุคคล อนาถปิณฑิกะก็เป็นพยบุคคลนะคะเป็นโสดาบันนางวิสาขาท่านก็เป็นโสดาบันหลายๆคนที่บรรลุคุณธรรมสูงกว่าภิกษุก็มีเยอะแยะใช่ไหมคะเรามีเอตทัคคะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงธรรมผู้ทรงวินัยมีหมดเลยเป็นอนาคามถึงอนาคามีก็ยังมีนะคะฉะนั้นก็ มันก็แล้วแต่ภูมิของแต่ละบุคคล นะหนูรู้สึกว่ามันแล้วแต่ภูมิธรรมของแต่ละบุคคลในการที่เขาจะปฏิบัติถ้าเอาเวลแบบเป็นพระโสดาบันน่ะหนูว่าต่อให้ครองเรือนก็ยังพอมีแนวทางที่จะปฏิบัติได้แต่ว่าถ้าจะเอาถึงขั้นพ้นทุกข์ไปเลย ก็มีทางเดียวก็คือต้องเป็นนักบวชก็ต้องไปออกบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเพราะว่าตราบใดถ้ายังต้องครองเรือนน่ะมันต้องมีห่วงแน่นอนมันจะมีคนครองเรือนโดยการที่ไม่มีห่วงหนูว่าเป็นไปไม่ได้เขาถึงบอกไงที่เขาบอกว่าถ้าบรรลุพระอรหันต์แล้วภายใน7วันถ้าไม่ได้ บวชจะต้องเสียชีวิตนะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อถกเถียงกันว่าจริงหรือไม่อย่างไรหนูไม่ลงดีเทลแต่หนูรู้สึกว่าคนเป็นพระอรหันต์อยู่ครองเรือนไม่ได้หรอก เพราะว่าคนจะอยู่ครองเรือนคำว่าครองเนี่ยแปลว่ามันถืออยู่ถ้าคุณยังครองอยู่อ่ะแสดงว่าคุณก็มีห่วงอยู่แล้วคุณ จะหมดกิเลสได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะถามคุณแพรรี่ต่อนะคะแพรรี่เชียร์ให้คนหมายถึงว่าในฐานะที่เราเป็นฆราวาสอ่ะคุณแพรรี่เชียร์ให้เรามีโอกาสได้มีดวงตาเห็นธรรมอย่างน้อยโสดาบันชาตินี้หรือจะสั่งสมบารมีแล้วไปบรรลุเอาตอนเป็นเทวดา ชาติต่อไปถามคุณแพรรี่บังเอิญมีคนถามมาว่าอยากจะเป็นเทวดาที่หมดกิเลสอะต้องทำยังไงอยากขอคำ
สำหรับหนูว่าหนูอาจจะไม่ได้มองแบบคนอื่นนะคะเพราะว่าหนูว่ามีครูบาอาจารย์ที่หนูนับถือไม่กี่ท่านที่เป็นพระนะคะอย่างหนูว่าหนูก็นับถือแนวทางแบบท่านอาจารย์พุทธทาสท่านอาจารย์พุทธทาสท่านพูดดีมากเลยนะคะท่านบอกว่าตอนหลังท่านไม่สนใจเรื่องจะมีเกียรติอะไร ท่านไม่สนใจเรื่องที่ว่าท่านจะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติท่านไม่สนใจว่าท่านจะบรรลุธรรมขั้นไหนท่านไม่สนใจท่านสนใจแค่ว่าในทุกวันเนี่ยขอให้ความทุกข์อ่ะให้ท่านมีความทุกข์ที่มันลดน้อยถอยลงไปแค่นั้นพอสนใจแค่ว่าชีวิตมันอยู่แบบมันไม่มีทุกข์เอาแค่นี้พอเอาแต่รู้สึกว่า อันนี้มันคือแบบเราฟังแล้วเราทัดใจแล้วเรารู้สึกว่ามันง่ายเลยอะแทนที่เราจะต้องแบบ มาแบบไต่เต้าหรือบางคนอ่ะโหแบบศึกษาหลักธรรมแบบวนลูปที่จริงมันง่ายที่สุดเลยเราจะวัดความมีคุณธรรมที่สูงในใจเราเนี่ยจากการศึกษาเราแค่สำรวจตรวจตาใจเราก็พอแล้วว่าทุกวันนี้เราทุกข์น้อยหรือทุกข์มากกว่ากันเราสุขเยอะหรือสุขน้อยกว่ากันน่ะแค่เราให้เราสำรวจตรวจตาจิตใจเราได้หนูคิดว่ามันคือคำตอบแล้วไม่ต้องไปนั่งนับหรอกว่าตอนนี้เป็นพระโสดาบันยังวะตอนนี้ฉันขั้นไหนแล้วเนี่ยหนูว่ามันจะฟุ้งซ่านนะมันจะไปแนวนั่งสมาธิแล้วต้องเห็นอะไรวะต้องมีนิมิตหรือยังอ่ะต้องเพ่งกสิณกี่ครั้งอะไรหนูรู้สึกว่าสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่ามันยากสำหรับหนูแต่ถ้าให้เข้ามาที่นี่เลยหนูว่ามันสายตรงเลยก็คืออ่ะงั้นมาสำรวจตรวจตาดูแล้วกันว่าหนึ่งวันที่ลืมตาขึ้นมาวันนี้ทุกข์หรือสุขมากกว่ากัน
ค่ะ โอ้อันนี้คุณแพรรี่ค่ะชอบมากรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องสนทนาธรรมนี้มากๆมันง่ายมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจับต้องได้แล้วก็ไม่ต้องไปใช้จินตนาการหรือใช้อะไรที่มันยากแล้วรักษาใจของเราทั้งวัน
ค่ะแม่หนูประมาณนั้นเพราะว่าหนูว่าเป็นคนอันนึงคือหนูเป็นคนที่เข้าใจอะไรที่ซับซ้อนไม่ได้ เห็นหนูเป็นแบบนี้ละหนูไม่ค่อยชอบอะไรที่เข้าใจยากและซับซ้อนแล้วก็ไม่ชอบพูดอะไรให้คนอื่นฟังในลักษณะที่มันยากและซับซ้อนฉะนั้นหนูจะมีวิธีการคือถ้าฉันฟังฉันก็ต้องฟังอะไรที่มันย่อยง่ายและถ้าฉันจะสื่อสารกับคนอื่นก็ต้องสื่อสารแบบให้คนทั่วไปอ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าเวลาพระเจ้าท่านแสดงธรรมอ่ะท่านไม่ได้แสดงแต่คนที่เป็นวรรณะกษัตริย์หรือวรรณะพราหมณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สาวกของพระเจ้ามีทั้งวรรณะแพศย์วรรณะศูทรหรือแม้แต่คนนอกวรรณะอย่างจัณฑาลนะ มีพระที่เป็นคนวรรณะ ต่ำไปบวชไปอะไร ได้หมดอย่างเงี้ยฉะนั้นธรรมะของพระเจ้ามันต้องเป็นสิ่งที่สื่อสารแบบง่ายตรงและแม้แต่ชาวบ้านร้านตลาดเขาต้องฟังและรู้เรื่องไม่ใช่พูดให้ชาวบ้านทั่วไปฟังแล้วเขาต้องมานั่งอะไรนะอะไรนะคะฮะอะไรนะอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ธรรมะมันต้องพูดให้ต่อให้พูดให้ชาวนาฟังหรือพูดให้ชาวสวนฟังเขาต้องฟังและเข้าใจได้เป็นภาษาง่ายๆเข้าใจได้